อ่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ทั้งหมดแถวตรง วันนี้ครูมีเรื่องฝากนะคะ ก็คือเรื่องระเบียบแถวนะคะ ทั้งการเอ่อเข้าแถวหน้าเสาธงหรือแม้แต่การเดิน เอ่อไปเรียนเปลี่ยนห้องนะคะ เดินให้เป็นระเบียบ นะคะเอ่อเวลาครูสุกับครูครูหนิงได้สอนไปแล้วใช่ไหมเวลาเดิน มือต้องเอาไว้ตรงไหนลูก กุมไว้ด้านหน้า แล้วเดินเป็นแถวแซงได้ไหม ไม่ได้ เดินคู่กันได้ไหมลูก ไม่ได้ อันนี้เรียกเป็นแถวไหมคะ ไม่เรียกเป็นแถวนะอ่ะเดี๋ยวครูจะดูว่าระหว่างที่หนูเดินไปกินนมเนี่ย มีห้องไหนเดินเป็นระเบียบ หรือห้องไหนไม่เป็นระเบียบบ้างนะคะ อ่ะเชิญ ประธานนักเรียนค่ะ เอานม
คนจัดแถวให้ตรงนะคะจะได้ไม่ชนกัน
โอ้ยเดินแถวช้าๆแบบนี้น่าเบื่อจะตายเราวิ่งไปเลยได้ไหม
ถ้าวิ่งแล้วล้มล่ะ
อ่ะปิยนุชอย่าวิ่งสิคะ
ก็หนูก็อยากเห็นห้องอะไรนะคะครู
ใช่เลยครูเดินกำลังพูดอยู่แอร์ลองเดินแถวดีๆแบบพวกเราสิเดี๋ยวก็ถึงห้องเรียนเหมือนกันแหละ
ขอโทษค่ะครูคราวหน้าหนูจะไม่วิ่งอีกแล้ว
อ่ะกลับมาเข้าที่ค่ะ เดินตามเพื่อนไปอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และเดินเข้าห้องไปให้เป็นระเบียบเลยนะคะ เยี่ยมค่ะ วันนี้คุณครูภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ที่นักเรียนทุกคนกลับมาเดินแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเฉพาะปิยนุชค่ะ
ค่ะครูหนูเข้าใจแล้วค่ะว่าการเดินแถวสำคัญยังไง
ใช่เลย ถ้าทุกคนเดินแถวกันอย่างเป็นระเบียบเราก็จะปลอดภัยกันทุกคน
แล้วมันสวยงามด้วยครับ เข้าใจขอบคุณนะที่คอยเตือนเราคราวหน้าถ้าเราเผลอซนอีกช่วยบอกด้วยนะ
แน่นอนเพื่อนกันต้องช่วยกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่พวกเราเหมือนทีมเดียวกัน
ฮ่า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 
การเดินแถวให้เป็นระเบียบ
ช่วยสร้างความปลอดภัย และความสามัคคีในสถานศึกษา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย